อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ Welcome to English class and Muslimin. Today we are going to study Unit 3 Lesson 5 วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ lesson ที่ 5 นะครับ If you're ready, let's go. ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเฉลยนะครับ เฉลยของ lesson 4 กันก่อนนะครับ ตรงนี้ข้างบนนะครับมันจะมี guideline นะครับเป็นตัวอย่างประโยคนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนได้ดูนะครับก่อนทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมีประโยคแบบ WH question นะครับกับแล้วก็ประโยคคำถามแบบ yes no question นะครับทีนี้มาดูเฉลยนะครับ ข้อที่1เนี่ยเขาจะให้คำตอบมานะครับ แล้วก็เราก็ตั้งคำถามขึ้นมานะครับ ให้ตรงกับคำตอบนะครับ ข้อ1ย่อยเนี่ยเขาเฉลยมาให้แล้วนะครับ ก็คือ A vet helps animals นะครับ สัตวแพทย์เนี่ยช่วยเหลือสัตว์นะครับดังนั้นคำถามจะต้องเป็น What does a vet do? What does a vet do? สัตวแพทย์เนี่ยทำงานอะไรนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่2เนี่ย A chef cooks food. A chef cooks food. Chef เนี่ยทำอาหารนะครับประกอบอาหารครับดังนั้นคำถามเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆกับข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ what does แล้วก็เปลี่ยนจาก a vet กลายเป็น a chef นะครับ ก็คำตอบก็คือ What does a chef do? What does a chef do? Chef เนี่ยทำงานอะไรนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 นะครับ Dentist cleans teeth. ทันตแพทย์นะครับ หรือว่าหมอฟันนะครับ ก็คือทำความสะอาดฟันนะครับคำถามก็คือ What does a dentist do? ทันตแพทย์นะครับทำงานอะไรนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ตอบว่า A nurse takes care of people. พยาบาลเนี่ยดูแลผู้คนนะครับดังนั้นคำถามก็แบบเดียวกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ตรงอาชีพตรงนั้นนะครับก็กลายเป็น What does a nurse do? พยาบาลเนี่ยทำงานอะไรนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ ข้อที่ 2 ใหญ่เนี่ยเป็นคำถามแบบ yes no question นะครับ ข้อ 1 ถามว่า Does a pilot fly airplanes? นะครับ นี่เราก็ต้องดูหลักความเป็นจริงเลยนะครับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นจริงตามนั้นไหมนะครับข้อ1เนี่ย นักบินนะครับ ขับเครื่องบินนะครับใช่ไหมแน่นอนนะครับก็ใช่นะครับตอบ yes yes อะไรครับ Yes he ถาม does ก็ต้องตอบลงท้ายด้วย does นะครับ ก็ต้องเป็น yes he does ต่อไปข้อ 2 Does the teacher cook food? คุณครูทำอาหารใช่ไหม คุณครูมีหน้าที่ทำอาหารไม่ใช่นะครับคำตอบคือ No, she doesn't นะครับ does บวกด้วย not นะครับ อันนี้เป็นการย่อรูปนะครับ ข้อ 3 Does a police officer help people? เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยเหลือผู้คนใช่ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับช่วยคนก็คือเป็นหน้าที่ของหมอนะครับ ในลักษณะของคำเนี่ยของคำแต่ว่าถ้าเรามองแบบช่วยเหลือแบบคลายทุกข์ให้กับประชาชนก็อาจจะได้นะครับตรงนี้ นี่ก็ตอบตามเนื้อเรื่องก็ no she doesn't นะครับ แล้วก็ข้อ 4 เนี่ย Does a vet help animals นะครับ สัตวแพทย์เนี่ยช่วยเหลือสัตว์ใช่ไหมนะคำตอบคือ yes he does นะครับอันนี้คือเฉลยนะครับของ lesson 4 นะครับ ต่อไปนะครับของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะครับ ทบทวนของครั้งที่แล้วก่อนนิดนึงนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนประโยคคำถามแบบ WH question นะครับ ถามโดยการใช้ What does a chef do นะครับ does อันแรกเนี่ยเป็นประโยคเป็น verb ช่วยนะครับ เป็น verb ช่วย แล้วก็ verb หลักของมันก็คือ do นะครับ What does a chef do? Chef เนี่ยทำอะไรนะครับทำงานอะไร ต่อไปเวลาตอบก็ he cooks food นะครับ แล้วก็ประโยคคำถามแบบที่2นะครับก็คือแบบ yes no question นะครับ วิธีการถามก็คือเอา verb to do ขึ้นมาช่วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเรียงแบบประโยคบอกเล่าเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น Does he cook food? เขาเนี่ยทำอาหารใช่ไหมนะครับคำตอบนะครับ ตรงนี้นะครับก็เรียงตามประโยคบอกเล่าเลยนะครับ แต่ว่าคำกริยาเนี่ยไม่เติม s นะครับ ไม่เติม s เมื่อเราอยู่ในประโยคคำถามเนี่ยมันไม่เติม s เพราะว่ามันมี does อยู่แล้วนะครับ does เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ แล้วก็ใช้คู่กับประธานที่เป็นเอกพจน์นะครับ ทีนี้มาดูคำตอบเนี่ยมี 2 แบบนะครับ ก็ yes he does นะครับถาม does ตอบ does แล้วก็ no he doesn't นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ Does she fly airplane นะครับหล่อนเนี่ยขับเครื่องบินใช่ไหมนะครับตอบ yes she does no she doesn't นะครับตอบได้2แบบอันนี้คือเนื้อหานะครับของบทที่แล้วนะครับ ทีนี้ในวันนี้นะครับ lesson 5 นะครับหน้า 28 นะครับ เป็น reading passage นะครับเป็นบทอ่านนะครับ ถ้าเราดูภาพเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์นะครับในห้องทดลองนะครับแล้วก็มีฟ้าผ่าแล้วก็มีลูกแมวลูกเสือนะครับทีนี้มาดูนะครับคำถามนำนะครับก็คือตรงนี้นะครับถามนำเราดู Circle what the text about นะครับบทความตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับ ให้เราวงกลมนะครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับข้อหนึ่ง animals นะครับเกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับสัตว์หรือเปล่าหรือเกี่ยวกับ professions นะครับอาชีพนะครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับ เราเดาเล่นๆก่อนนะครับ ดูภาพเดาเล่นๆก็เรามาอ่านเนื้อหาหลังจากนั้นว่าที่เราเดาเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับทีนี้มาดูย่อหน้าที่1นะครับย่อหน้าที่1เดี๋ยวครูจะเปิดซาวนะครับ เช่นเคยนะครับ เปิดซาวแล้วก็นักเรียนก็ดูตามที่ครูขีดเส้นนะครับ
Unit 3, Lessons 5 and 6. Great Jobs.
Some people have the same profession, but the jobs they do are very different. For example, a scientist does experiments in many different places.
พารากราฟที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูตามครูอีกรอบหนึ่งนะครับหัวข้อคือ Great Jobs นะครับอาชีพที่ยอดเยี่ยมนะครับประโยคที่1นะครับ some people นะครับบางคนนะครับ have the same profession นะครับมีอาชีพที่เหมือนกันนะครับอาชีพเดียวกัน บางคนที่อาชีพเดียวกันนะครับ but the jobs they do are very different นะครับแต่ว่างานที่เขาทำเนี่ยมันแตกต่างอย่างมากเลยนะครับ different แตกต่างนะครับ very อย่างมากนะครับ For example นะครับยกตัวอย่างเช่น a scientist นะครับนักวิทยาศาสตร์ does experiments in many different places นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มีการทดลองนะครับในสถานที่ที่แตกต่างกันมากมายนะครับมาดูคำศัพท์นะครับคำศัพท์มี profession นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ profession แปลว่าอาชีพนะครับแล้วก็คำที่สองนะครับ difference นะครับ difference ตรงนี้แปลว่าแตกต่างนะครับแล้วก็คำที่สามนะครับ experiment นะครับ experiment อยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าทดลองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูย่อหน้าที่2นะครับเช่นเคยนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดซาวแล้วก็ให้นักเรียนดูตามที่ครูขีดเส้นนะครับ
Some scientists work in a lab. They work inside all day long. Their work is very important. Other scientists work outside. Their work is fun. Some scientists work at the beach. They study the ocean. Scientists also study the weather. They can tell us when bad weather is coming.
มาดูนะครับ Some scientists work in a lab นะครับก็คือนักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยทำงานในห้องปฏิบัติการนะครับห้อง lab นะครับ They work inside all day long เขาทำงานข้างในนั้นนะครับทั้งวันเลยนะครับตลอดยาวนานเลยทั้งวันนะครับ Their work is very important นะครับงานของพวกเขาเนี่ยสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ต่อไป Other scientists work outside แล้วก็นักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยก็ทำงานข้างนอกนะครับ Their work is fun งานของพวกเขาเนี่ยสนุกนะครับ Some scientists work at the beach แล้วก็นักวิทยาศาสตร์บางคนก็ทำงานที่ชายหาดนะครับ They study the ocean เขาศึกษานะครับเกี่ยวกับมหาสมุทร Scientists also study the weather แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ยังศึกษาเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ They can tell us when bad weather is coming เพราะเขาสามารถที่จะบอกเราได้ว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายเนี่ยจะมาตอนไหนนะครับ ต่อไป มาดูคำศัพท์นะครับคำศัพท์ ข้อที่หนึ่งนะครับ lab นะครับ lab อยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับ lab แปลว่า ห้องทดลองนะครับหรือว่าห้องปฏิบัติการนั่นเองนะครับหรือจะเรียกทับศัพท์ว่าห้อง lab ก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ outside นะครับ outside อยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับ outside แปลว่า ข้างนอกนะครับ outside ก็ตรงข้ามกับ inside นะครับบรรทัดที่2ตรงนี้นะครับ inside แปลว่าข้างในนะครับ ต่อไปนะครับ weather weather ตรงนี้นะครับก็คือ อยู่ตรงนี้นะครับแปลว่าสภาพอากาศนะครับ ต่อไปนะครับย่อหน้าสุดท้ายนะครับย่อหน้าสุดท้าย
Vets have great jobs too. A vet helps animals and takes care of them. Vets study for a very long time. There are so many different animals. Vets work at the zoo. They take care of elephants and tigers. They can also help animals on farms. People take their pets to the clinic to see the vet. The pets are all very different. Some people have cats and dogs. And some people take their pet lizards to the vet.
โอเคนะครับ ข้างบนสุดนะครับ Vets have great jobs too. พูดถึงสัตวแพทย์ต่อนะครับ สัตวแพทย์ก็มีงานที่เยี่ยมนะครับ งานที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ A vet helps animals and take care of them. สัตวแพทย์เนี่ยก็จะช่วยเหลือสัตว์นะครับ แล้วก็ดูแลพวกมันนะครับ Vets study for a very long time. สัตวแพทย์เนี่ยก็เรียนรู้นะครับ เป็นใช้เวลาเรียนรู้เนี่ยนานนะครับ นานมากๆนะครับ There are also many different animals นะครับ เพราะว่ามีสัตว์นะครับที่แตกต่างกันมากมายเลยนะครับ มากมายจริงๆนะครับ Vets works at the zoo นะครับ สัตวแพทย์เนี่ยทำงานที่สวนสัตว์นะครับ They take care of elephants and tigers นะครับ พวกเขาก็ดูแลช้างนะครับ แล้วก็เสือนะครับ They can also help animals on farms นะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยยังสามารถช่วยเหลือสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มนะครับ People take their pets to the clinic to see the vet นะครับ แล้วก็ผู้คนเนี่ยจะพาสัตว์เลี้ยงของพวกเขาไปที่คลินิกนะครับ เพื่อที่จะให้สัตวแพทย์ดูนะครับ เวลาสัตว์ป่วย The pets are all very different นะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยก็มีความแตกต่างอย่างมากด้วยนะครับ Some people have cats and dogs นะครับคนบางคนนะครับก็จะมีแมวนะครับมีสุนัขนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ And some people take their pets lizards to the vet. แต่ว่าบางคนนี่สินะครับบางคนพาสัตว์เลี้ยงของเขานะครับ ซึ่งเป็นจิ้งจกนะครับ ไปให้สัตวแพทย์ดูนะครับดูอาการนะครับเนี่ยก็จะสังเกตว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีแบบเยอะมากมายเลยครับ มีแบบทั่วไปแล้วก็จนถึงสัตว์เลี้ยงแปลกๆอย่างจิ้งจกนะครับนะครับ แล้วก็นี่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับใน <coughs> passage นะในบทความนี้นะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์สักนิดหนึ่งนะครับคำศัพท์คำที่หนึ่งนะครับ great job นะครับ great job great job นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแปลว่างานที่ดีเยี่ยมนะครับ ต่อไปนะครับ take care นะครับ take care อยู่ตรงนี้นะครับ take care แปลว่า ดูแลเอาใจใส่นะครับ แล้วก็ pet นะครับ pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับแปลว่าสัตว์เลี้ยงโอเคนะครับหลังจากนักเรียนได้เรียนรู้นะครับเรื่องราวใน reading passage หมดแล้วนะครับ <coughs> ก็ให้นักเรียนนะครับ list คำศัพท์นะครับ จากเรื่องนะครับทั้งหมด 10 คำนะครับ แล้วก็เขียนลงในสมุดนะครับ ส่งครูนะครับ สำหรับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again Unit 3 Lesson 6 นะครับ เจอกันใหม่นะครับ lesson ที่ 6 นะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.